สวัสดีครับ พี่กมลร้าน LEDMASTER นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำพัดลมโซลาร์เซลล์นะครับ รุ่นที่ยอดนิยมแล้วก็ใช้ดีอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรูปทรงสวยงามดีไซน์สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันข้างในนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูที่อุปกรณ์ที่ได้รับมาก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีชุดพัดลมนะครับ พัดลมนี้เราไปประกอบเองนะ DIY นะครับ ก็จะบรรจุเข้ามาในกล่อง ซึ่งการประกอบนั้นไม่ยากนะครับ เดี๋ยวพี่กมลทำคลิปการประกอบเอาไว้ให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ไปกดดูกันได้นะใน YouTube แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือขายึดแผงโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์ของพัดลม คู่มือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มืออธิบายไว้อย่างละเอียดนะ ถึงวิธีการประกอบและก็การติดตั้งนะครับ สายชาร์จนะ ตัวนี้สามารถชาร์จกับไฟบ้านได้นะครับ พัดลมตัวนี้สามารถรับพลังงานจากการชาร์จไฟบ้านได้นะครับ ก็คือชาร์จเข้าด้านข้างนี้นะครับ ก็จะมีปลั๊กตัวผู้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแจ็คเสียบกับพัดลมนะครับ หลอดไฟ LED 5 วัตต์ 2 ดวง เป็นไฟ 12 โวลต์ แล้วก็พร้อมแจ็คเสียบ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ สามารถปรับได้ สำคัญเลยนะ ตัวนี้พัดลมตัวนี้สามารถใช้รีโมทได้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าเพื่ออำนวยความสะดวกให้สำหรับลูกค้าไม่ต้องเดินมากดเปิดปิดกดปรับปุ่มตรงนี้นะครับ สามารถปรับจากรีโมทได้เลย ถัดมาก็จะมีน็อตเอาไว้ขันแผงโซลาร์เซลล์มี 2 ตัวเป็นน็อตสกรูแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ขนาด 10 วัตต์นะครับ มาพร้อมกับสายยาว 5 เมตร สามารถเอาแผงไฟนะครับ ไปตากแดดเอาไว้ แล้วก็ลากสาย 5 เมตรเข้ามาเสียบกับพัดลมที่อยู่ในตัวบ้านตัวอาคารได้เลย มาดูกันที่ตัวสเปคของพัดลมนะครับ ตัวพัดลมนี้นะครับจะเป็นใบพัดขนาด 16 นิ้วนะครับ เป็นพัดลมตั้งที่พื้นนะครับ หรือจะตั้งโต๊ะก็ได้ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ตัวคอของเขาสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ ปรับขึ้นลงได้ เริ่มต้นที่ตัวนี้นะครับ สามารถปรับแหงนหน้าขึ้นแหงนหน้าลงได้นะครับ แล้วพัดลมสามารถปรับปุ่มส่ายได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังที่คอพัดลมนะครับ เราสามารถปรับขึ้นลงได้จากน็อตตัวนี้นะครับ สามารถขันออกขันเข้าแล้วก็ปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ แบตเตอรี่จะอยู่ตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องนี้เป็นช่องที่เราเสียบไฟบ้านชาร์จเข้าไปนะครับ มาดูกันที่ปุ่มต่างๆของตัวพัดลมนะครับ ก็จะมีช่องนี้นะครับ ช่องเสียบไฟ LED 2 ดวงนะครับ เป็น DC 12 โวลต์ out นะครับ นี่คือไฟ LED ที่ใช้สำหรับเสียบเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟแดงไฟเขียว ไฟแดงคือโชว์สถานะการชาร์จ ก็คือชาร์จแบตจากไฟบ้านหรือว่าชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์ไฟแดงก็จะขึ้น แล้วก็ไฟเขียวเป็นปุ่ม power นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม on off นะครับ เปิดปิดนะครับ แล้วก็นี่เป็นปุ่มเปิดไฟฉายไฟ LED เปิดปิดได้ มีปุ่มบวกปุ่มลบนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเพิ่ม speed ลด speed แล้วก็ turn นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มปรับให้พัดลมส่ายไปมา แล้วก็ DC 15 โวลต์ตัวนี้เป็นช่องเสียบชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ช่อง USB นะครับ USB อันนี้เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์นะเรามาสาธิตการใช้งานกันเลย เรามาทดสอบการใช้งานโดยรีโมทกันนะครับ เริ่มต้นที่เปิดพัดลมนะครับปรับไปที่ speed นะครับ พัดลมเริ่มทำงานแล้วนะครับ ตัวนี้ปรับได้ 9 speed นะครับ ปรับไปเรื่อยๆเลยนะครับ สังเกตว่าพัดลมหมุนแล้วนะฮะตัวนี้นะครับ ลมแรงมากเลยนะตัวนี้ พัดลมหมุนแรงเท่าไฟบ้านเลยนะครับ แล้วก็เราลองกดให้ turn ดูนะฮะปรับให้หมุนนะครับ ปรับหมุนโดยกดปุ่ม turn นะครับ แล้วก็สามารถปรับลดแรงลมได้นะ ปรับลดแรงลมได้ที่ตัวรีโมทเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเดินเข้าไปปรับที่ตัวเครื่องนะ ใช้รีโมทปรับได้เลยนะครับ แล้วมาดูตัวนี้ทีนี้ มาดูที่ตัวไฟ LED นะ ไฟ LED ก็เสียบเข้าไปที่ช่องนี้นะ เสียบได้ 2 ตัวนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะ เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับยังสามารถใช้ไฟ LED ได้ด้วยนะครับ ใช้ได้ทั้ง 2 ดวงเลยนะ กดสวิตช์เปิด นี่นะครับ นอกจากที่เราใช้ไฟ LED 2 ดวงได้แล้วนะครับ เรายังสามารถเปิดไฟฉายที่ตัวพัดลมได้ด้วยนะครับ โดยกดไปที่ปุ่ม LED นะครับ นี่นะครับ นะ กดเปิดได้เลยนะครับ พัดลมก็ทำงานปกติเลยนะครับ นี่ เป็นไงครับ น่าใช้มากๆเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ โอ้โห เย็นสบายมากเลยนะครับ พัดแรงเท่ากับพัดลมไฟบ้านเลย ตัวนี้นะครับก็เป็นรุ่นที่พัฒนาขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ก็พัฒนาจากรุ่นก่อนๆรุ่นที่แล้วนะครับ ที่จะมีเฉพาะรีโมท แต่รุ่นนี้ก็เพิ่มฟังก์ชันขึ้นมานะครับ แบตเตอรี่แบตอึดแบตทนใช้ได้นานกว่าเดิม แล้วก็มีไฟ LED ที่ตัวเครื่องนะครับ สามารถใช้ไฟ LED เพิ่มได้อีก 2 ดวง โอ้เรียกได้ว่าฟังก์ชันคุ้มมากๆ แล้วก็รีโมทสามารถปรับได้ไกลมากนะครับ ปรับได้ไกลมาก เราไม่ต้องเดินมาปิดเลย รุ่นนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ แนะนำนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ร้านพี่กมลนะครับ ร้าน LEDMASTER นะครับ ผมยินดีให้บริการนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe แจ้งเตือนด้วยนะครับ